สวัสดีครับหนุ่มโอ๋ ชาแนล นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับ มาเดินตลาดคลองถม ตลาดริมทางรถไฟ สามเสนนะครับ อาหารการกินเยอะแยะเลยนะครับ
สองร้อยนะจ๊ะสองร้อยหมดแล้วหมดเลยจ้ะพี่ กุ้งไหมจ้าโลสองร้อยเลยจ้าต้มยำทอดกรอบได้เลยจ้า จ้าโลสองร้อยเลยพี่
มีน้ำมี ดอกไม้นะครับ มีอาหารมีขนม เยอะแยะเลย
แตงสวยๆถุงละยี่สิบบาทเลยจ้าพี่จ๋าพี่สวยๆถุงละสิบบาทเลยนะจ๊ะ ไปซื้อกระสอบหนึ่ง
มีกบด้วยนะฮะ มีปิ้งกบด้วยนะครับ มีกุ้งตัวโตๆ มีปลาตากแห้งนะครับ เดี๋ยวหนุ่มโอก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะได้อะไรไปกินเย็นนี้นะครับ ผลไม้นะหนุ่มโอก็ได้แล้วหมดผลไม้ มีผลไม้มีกล้วยนะ ถูกๆนะครับ มีข้าวโพดมีองุ่น สนใจอยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขากลับ จะเป็นมะขามอ่อนนะฮะ
ชมไหมคะพี่แวะดูแวะซื้อกันได้นะคะ
อยากกินนึ่งปลาด้วยนะ เมื่อสักครู่เห็นนึ่งปลา สงสัยต้องได้เอานึ่งปลานะฮะ ส่วนนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้านะ ยาวเลยนะครับ กำลังพาเพื่อนๆอยู่ที่ตลาดนัดนะครับตลาดคลองถม ตลาดริมทางรถไฟ สถานีรถไฟสามเสนนะครับ ส่งเพื่อนๆเท่านี้นะครับ ขอบคุณมาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหนุ่มโอ๋ ชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ